สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย พามาชมการทำงาน การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้างนะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับบ๊ายบายช่องรถไฟไทยอยู่ที่ RB152 นะครับ เช็คแบ็คโฟ ร้อนนะครับท่านผู้ชม เบอร์10นะครับ ลายปิ้นเบอร์10แป๊บเดียวนะครับ รวดเร็วทันใจ ประมาณ10 นาที15 นาที เราอยู่ที่ RB152 อยู่นะครับเป็นบ่าย ร้อนนะครับ30 กว่าองศาวันนี้ เบอร์10ลายปริ้นนะครับ RB152 เสา92 ต้น นะครับร้อนนะครับ ส่วนไกเดอร์คานก็วางไป เบอร์12ไปหาเบอร์28ไล่มาเรื่อยนะครับ หัวเสาก็เหลือเบอร์ 9เบอร์8เบอร์7เบอร์2เบอร์3เบอร์4 1 2 3 4 5 6 ต้นนะครับ น่าจะหลังสงกรานต์
เอาสัก5 โมงเลย ไปละ
ให้ลายปริ้นนะครับก่อนเทหัวปริ้นแล้วก็วางคานนะครับท่านผู้ชม ให้ลายปริ้น สัก10 กว่านาที15 นาทีนะครับ8 จุด ร้อนนะครับร้อนร้อนมาก วันนี้ คานเรือไกเดอร์ไม่มีมานะครับ ไม่ได้แขวนนะครับ
คนขับเงียบที่มันเจอไอ้5,000อยู่ไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้ป่ะ
ไม่เห็นแล้วเนาะ
ไม่เห็น
เห็นตัวขาวๆนั่นนะ คงจะเสียดายตังค์แล้วสิ
พามาเจาะหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม ดูหลายๆมุมนะครับ นี่ครับตั้งกล้อง เราอยู่กันแถวแถว วัดดงพระเจ้านะครับ แถวเขต แม่กานะครับ แม่กาโทกกวากแม่กาไล่แม่กาหลวงเขตแม่กาหมด นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมการทำงาน นี่แหละครับกว่าจะได้ รถไฟ นั่งกันนะครับ เอาใจช่วยกันนะครับ ท่านผู้ชม ฉลอง 2,000 Subscribe นะครับแอดมินมีผู้ติดตามถึง 2,000 Subscribe แล้ว นะครับ ก็พยายามเสนอคลิป แปลก ไปกว่าคนอื่นนะครับการสร้างทางรถไฟอย่างเดียว ได้ความรู้นะครับจากท่านผู้ชม ก็หาจุดนิ่งๆแล้วก็ซูมเอานะครับซูมเพื่อไม่ต้องเดินถ่าย เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็จะได้ภาพที่นิ่งขึ้นผู้ชมติดตามเยอะขึ้นมาชมก็ได้สาระนะครับ เป็นคลิปที่ ให้ความรู้ นะครับ ลงบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ของ สาย เชียงรายนะครับ การก่อสร้าง รถไฟทางคู่สาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับ ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม 2,000 Subscribe ยืนยันว่าแอดมินมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆช่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ติดตามเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ เราก็จะเสนอ คลิปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวัน นะครับแอดมินพยายามจะลงวันละ2คลิปนะครับท่านผู้ชมเพื่ออัปเดต เราอยู่ RB 152นะครับเสา92ต้นเสร็จหมดแล้วเหลือหัวเสา ที่จะเทอีกเท่าไหร่เมื่อกี้นับ3 4 5ต้นนะครับ1 2 3 3 5ต้นนะครับเนี่ย ลมแรงนะครับร้อนนะครับท่านผู้ชมร้อน เอามาให้หลายปริ้นนะครับเบอร์ 10นะครับท่านผู้ชม ดูการทำงานนะครับ ตั้งแต่ เริ่มขุดเสา 6-7 เดือนแล้วนะครับที่แอดมินลงคลิปไป นะครับเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟ สายเชียงรายนะครับ เก็บรายละเอียดเป็นคลิปประวัติศาสตร์ ลงไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ชมกันนะครับ ว่าการก่อสร้างรถไฟสายเชียงรายเชียงของ นะครับบันทึกไว้นะครับ เป็นความทรงจำ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว1 ตารางเมตรก็เสร็จแล้ว ขอบพระคุณ ท่านผู้ติดตามเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเพิ่ม Subscribe ให้แอดมินทุกวันนะครับ 2,000 Subscribe นะครับวันนี้ ดีใจนะครับที่ช่องแอดมินเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจ ที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามา สนับสนุนแอดมิน ไปแอดมินขอ รับผิดชอบ ที่ เราทำ คลิปที่มัน ไม่น่าชมนะครับเราก็ขออภัยณที่นี้นะครับ แรงครับ แรง ร้อนมาก ติดตามตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลำปางกันต่อนะครับจากพะเยาไปลำปางขอบพระคุณ ที่ สนับสนุนแอดมินนะครับ ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้มีใจสวัสดีครับ